ได้แล้วได้แล้ว โอเค มาลูกค้า ไหมพรมแฟชั่น ป้าย TSS นะคะ อันเนี้ยที่บอกว่าจะเป็นป้ายมันจะมีอยู่สองป้ายลูกค้า King TSS แล้วก็KR 239L
ค่ะ
จะเป็นสองป้ายที่งานออกคล้ายๆกันเลย ลูกค้าก็คือมันจะมีทั้งแขนสั้นแขนกุดแขนยาวใส่เดี่ยว ผสมกันขอบเขิบอะไรอย่างเงี้ยนะ ผสมหมดเลยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,900 บาทนะจ๊ะ
4,900 บาท
ฉันเห็นไอ้ส้มๆฟ้าๆตรงนั้นน่ารักนะ
ตัดครึ่งแล้วกัน
สีมันดือนะ สีมันดือ
นะ
นะคะ ลูกค้าเห็นตัวจ้อยๆเนี่ย
ตัดครึ่งไหม
อ่ะเดี๋ยวตัดครึ่งมาเรียงเลย ตัด อุ้ยน่ารักนะเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึง ใส่เดี่ยวใส่เดี่ยวมา ใส่เดี่ยวพาสเทลมาลูกค้าตัวนี้ราคา 4,900 เหมือนเดิม ถ้าใครจะเอาลูกรีวิว F ในไลฟ์โอนก่อนจบไลฟ์เอาไปส่วนลด 500 ลดให้ 500 เหลือ 4,400 นะคะ ลูกค้า ให้ดูก่อนให้ดูก่อน
น่ารักอ่ะ
TSS งานจะคล้ายๆคล้ายๆกับ 55L แล้วก็ 239L อาจจะยังไม่ได้เอาเปิดอันนั้นของเกาหลี ก็คล้ายๆกันกับตัว 55L ลูกค้านะคะเกาะอกแขนกุด แขนสั้น แขน 4-5 ส่วนเหมือนกับ 55L เลยนะคะ ลูกค้าคละกันมาเลย แต่แค่ว่ามาจากคนละโรงงานกันเฉยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้า 27G มาเมื่อไหร่แม่ มีนาพร้อมกันเลย
มีนา
55L ล็อตใหม่นะคะ 27G เดทเด็กนะ เดี๋ยวรอช่วงมีนานี้ค่ะพี่ หรือถ้ามันมาไวก่อนกำหนดอะอัปเดตหน้าเพจ เพราะฉะนั้นกดติดตามอัปเดตหน้าเพจได้เลยนะคะ รอติดตามทางหน้าเพจได้เลย
น่ารักอ่ะ สีฟ้านี้แบบแอดชอบ
ทำไมหรอ มันเป็นยังไง อ๋อ คล้ายๆคล้ายๆตัวที่เยเซนมี
ขายเลย
น่ารัก อันเนี้ยก็จะออกคละแฟชั่นเหมือนกันลูกค้า แขนสั้นแขนยาวว่าไป
ใช
แข่นยาวในที่เนี้ยไม่ใช่ยาวแบบ ยาวสุดข้อศอก ยาวสุด
ก็อยู่แค่ช่วงเนี้ย
ข้อมือนะ มันจะเป็นแค่ประมาณ 4-5 ส่วนพี่
ใช่ใช่
4-5 ส่วนเลยแบบประมาณเกือบถึงศอกนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าแขนยาวล้วนเลยจะมีอีกรหัสหนึ่ง
ใช่
จะเป็นตัว H56 ซึ่งเดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้วย เทียบกัน
ใช่
2 รหัสนี้ ตัวนี้จะเน้นแขนสั้นเน้นเสื้อแบบแฟชั่นแฟชั่นก่อนตัวแขนยาวอีกตัวหนึ่งยาวล้วนเลย ราคา 4,900 นะคะ ราคา 4,900 4,900 รอ อุ้ยรอมีลูกค้ารอ FJ 188 ชุดนอนเซ็กซี่สลีปนะคะ รอจ้ะพี่รอนะ FJ กำลังคุยราคากันอยู่ ช่วงเนี้ยแม่จ๋าตู้ใหม่ๆอะราคาเขาจะขึ้นนะ ราคาเขาจะขึ้น เพราะนั้นเราก็เลยจะแบบว่าตอนนี้อยู่ในช่วงต่อรองราคากันอยู่
ใช่
นะ สูงกว่าราคาที่ขายอยู่ลูกค้าเราก็ไปไม่ไหว จริงๆ
ที่มาช้าเพราะว่าต่อรองราค
บอกเลย <laughs> กำลังตีกับโรงงานอยู่พี่กำลังตีกับโรงงานอยู่อุ้ยแรงมากแกแล้วฉันเห็นเกาะอกหลายตัวมากเลยนะลูกเนี้ย
ใช่
เนี่ยเห็นนะเป็น feel เกาะอกแก <laughs> ว่าเยพิงต้องกรีด ว่าแล้วเยพิงต้องกรีดดูอาโตแม่เกาะอก
น่ารักอ่ะ
นะคะ จริงเสียงเล็กเสียงน้อยตัวเล็กตัวน้อยมากตอนนี้รหัสตัวนี้ King TSS นะ รหัส King TSS นะลูกค้านะ ไหมพรมบางแฟชั่น 4,900 ค่ะ นะใครจะรอ 55L แล้วแบบอุ้ยไม่มีของขายจริงๆแม่เอา TSS เอา TSS ไปลองก่อนเอา TSS ไปวนก่อนเลยนี่ยายพิงแล้วดูแกกระดูกกระอกดำขาวตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
นี่เป็นไง
แซ่บมาก
ตัวแม่ไนท์คลับ
แซ่บมาก
<laughs> สวย ตัวแม่แล้วอย่างเงี้ยต้องเอาขึ้นหุ่นนะเดี๋ยวเอาขึ้นหุ่น
เออ
เดี๋ยวเอาขึ้นหุ่นถ่ายรูป TSS ใครจะเอาลูกใหม่
ฉันจัดเลย
4,900 ใครเอาลูกรีวิวลด500เหลือ 4,400 จ้า
ถูกๆเลยลูกค้า
Yes sir
ใครจะเอาจัดเลย
ราคาจะเท่ากันเลยนะคะลูกค้าจริงๆตัวเนี้ยราคาจะมาแรงกว่าตัว 55L ด้วยแต่ว่าเราจัดราคาโปรให้เท่ากันเลยนะคะเพราะว่าบางทีลูกค้าเลือกไม่ได้
ใช่ใช่ ไม่รู้จะเอาไหนเอาไปเลยเท่ากัน
โหลดลงมาราคาให้เท่ากันเลยนี่ใส่เดี่ยว
อันเดอร์รอ
สั่ง034เป็นตัว 034-1 ใช่ไหมคะพี่ 034-1 เสื้อถักบอกเลยสวยมาก
ใช่สวยมาก
จริง 034-1 มันจะเป็นสเต็ปแบบเสื้อถักแฟชั่นนะสวยมากหนูเห็นแล้วคือแบบว่า ฉันอยากได้ <laughs> นะจริง
แต่แล้วอยากซื้ออีกแล้ว
จริงหนูก็แม่ค้าเหมือนกันหนูก็แม่ค้าเหมือนกันว่างๆ
ปีที่แล้วยังไม่ขายเลย
<laughs> นะเอฟผ้าจากโกดังตัวเองนี่แหละเอาไปขายลงตลาดพี่หนูบอกเลย 034-1 โคตรสวยเลย
สวยมาก
สวยมากแต่ว่าตัวเองไม่มีปัญญาจะออกไปขายแล้วตอนนี้เปิด7 วันแล้วไม่มีเวลาว่างไปขายเลย
นั่งรอขายดีบอกเลย
จริงใครเอาได้นะลูกค้า 034-1 ไปเอาเลยสวย สวยมากสวยมากสวยแบบ ดี <laughs> อุ้ยนี่ลาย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 เขียวๆอะไรนี่ ดูสีน่ารักน่ารักสีน่ารักน่ารักนะ มีแบบใส่เดี่ยวด้วยครอบด้วยแขนสั้นแขนกุดอะไรอย่างเงี้ยนะจะคลาไปหลายๆแบบเห็นไหมลูกค้าคล้ายๆเลย นะคะตัวนี้สายเดี่ยวจะออกมากกว่าด้วยออกมากกว่าตัว 55L เนาะ 55L จะเน้นแบบเป็น crop เน้นเป็น
ใช่ใช่
crop เป็นแขนสั้นนะคะตัวนี้จะมีเกาะอกมีอะไรอย่างเงี้ยผสมด้วยแล้วก็มีแขนยาวจริงๆตัวนี้จะออกหลายๆแบบ
ใช่
นะคะลูกค้าถ้าชอบตัว TS นะวนมาเอาตัวนี้ไปก่อนได้ ขายค่าเวลานะลูกค้าบางทีขายแล้วของขาดต้องเติมของอ่ะเอาตัว TSS ไปก่อนได้เลยอันนี้ขายกันแบบตามตรงเลยนะลูกค้านะขายแบบตามตรงเลยใครจะเอาเลท10ลูกขอมาลูกค้า
ขอมาเลยอุ้ยสวยคอ
เอาไปคัดนะเอาไปคัดแบบแฟชั่นเนี่ยเห็นไหมเอาไปคัดแบบสวยๆแบบฮิตฮิต แบบ crop แบบแฟชั่นเอาไปคัดได้ซื้อไปหลายๆลูกเนี่ยแม่ถ้าเป็นแบบสายเดี่ยวแบบเมื่อกี้ที่ยายพิงพูดอะที่ยายพิงโชว์เมื่อกี้ FJ 29ลูก 11,000 ช็อก
ใช่เป็นหมื่นลูกค้า
หรือแต่ว่าเราก็เอางานจีนมาสำรองให้ราคา
ใช่
4,900 เหมือนกันเอาใครอยากได้คู่กันนะ TSS หรือว่า Panda 60 SS ค่ะพี่สองตัวนี้เลยสายเดี่ยวล้วนกับตัวไหมพรมบางแฟชั่นรวมๆล้วนนะคะลูกค้า
ตัวนั้นออกไหมพรมเยอะ
ใช่
สวยมากลูกค้านะสวย
โยนไปเลยโยนไปเลยสวยเห็นไหมแอดพิง เนี่ยคัดสวยๆได้เยอะมากคัดหัวได้เยอะจ้ะลงตลาดนะลูกค้าขายกัน อุ้ยหนูเจอถูกมากเลยนะบางทีลูกค้าน่าจะขายเอามันหรือเอาสังคมไม่รู้ มีตั้งแต่แบบ50 60 2ตัว100มีตั้งแต่เหมือนน่าจะคัดงานหางและก็จะมีตั้งแต่20 3ตัว 50 35 3ตัว100แล้วแต่ที่นะ
ใช่
นี่ราคาจะอยู่ประมาณนี้เน้นออกไวๆจำนวนเยอะๆลูกใหญ่เลย90โลมันจะได้อยู่ประมาณ350-400ตัวเลยนะแต่จริงๆก็จะได้แต่เกือบๆ400เลยค่ะ
ใช่
นะคะ
ก็น่ารัก
ใครลองหารเฉลี่ยได้เลย 4,900
เรื่องนี้ก็น่ารัก
49 49 หารสัก4 350ตัวก็ได้
ใช่ต่ำๆเลย
หัก นะคะหารสัก350ตัว400ตัวก็ได้ค่ะลูกค้าประมาณนี้ นะคะ
อันนี้เป็นยังไง
เป็นผูกคอก็ใส่เดี่ยวไง เป็นอย่างนี้แล้วก็ใส่เดี่ยวใช่
โอ้ detail เขาเยอะ
คนวินเทจใส่แต่เสื้อผ้าวินเทจ เจองาน4-5สายเข้าไปใส่ไม่เป็นแล้วตอนนี้ งง นะคะอันนี้ไหมพรม TSS นะคะลูกค้า ไหมพรม TSS นะ อยากเอาเกาหลีมาเปิดเทียบให้ดูด้วยจริงๆเพราะว่าตอนนี้มันจะเหลือแค่2ตัวนี้แล้วลูกค้านะคะงานใกล้ๆ 55L นะจะเหลือเป็น2ตัวนี้เลย TSS แล้วก็ KR 239L
ข้างหลัง
นะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ ไหมพรม TSS แล้วก็ KR 239L
พลอย
นะคะเห็นไหมตัวแม่รักชู
น่ารัก
เอานี่อุ้ยขอโทษกระเด็นไกล ไปหน่อย
ว้าว
สวยสวยทั้งนั้นจ้า
อุ้ยใส่ทับเสื้ออย่างนี้ก็ได้
เห็นไหม
อีกแล้ว
คิวทื่อ
อุ้ยอันนี้
น่ารัก
แบบเป็นปัก
งานปักงานอะไรมีหมดปัดลงปัดไหล นะคะ
น่ารักอ่ะ
เนี่ยดูดิ อย่างเงี้ยคือใส่สวยนะกะยีน
ใช่แบบนี้ใส่กับยีนเข้ารูป
เข้ารูปเข้าทรงสวยเลย
นี่ไงสักคอไปนะนี่ไงของคอ
เอ
ไอ้ขอ
อ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ
ลายตารางสกอตมาคอส
เนี่ยสวยๆทั้งนั้นแก
สวยอ่ะ นี่
ใครไม่เคยดูตั
ใส่ได้
วเนี้ยแวะมาดูก่อนได้นะลูกค้านะ
ใช่ราคาดีด้วย
ราคาเท่ากันเลย่จำนวนตัวก็จะไม่หนีกันกับตัว
ใช
55L นะถ้าใครเคยเปิดตัว 55L แล้ว
ใส่พอกัน จัง เอางานเด็ก
ใครเคยเปิด 55L แล้วตัวนี้พอๆกันเลย ค่ะลูกค้า 4,900 รีวิวถ้า F ในไลฟ์นะลด500 F ตามหลังเอาไป300แล้วกัน
ใช่ อยากได้ส่วนลดเยอะเอฟเลย
นี่เห็นไหม
ไม่ก็ไม่มี
แอดพิง
ตะโกนอยู่ไหน
ไม่ได้ติดไมค์ แอดพิงไม่ได้ติดไมค์ นะคะ
ตะโกนอยู่ไหน
ไมค์ไปชาร์จอยู่ไมค์ไปชาร์จอยู่ นะคะ400ได้แม่ประมาณเนี้ยประมาณเกือบ400ตัว
ใช่เยอะนะ
นี่ สวยๆทั้งนั้นจ้ะเดี๋ยวจะโยนขึ้นไปให้อีกนะแม่นะ
งานน่ารักอ่ะ
น่ารักน่ารักมีสีสันเลิศ
แขน เว้าแขนสายเดี่ยวแขนกุดอะไรพวกเนี้ย
เนี่ยสไตล์อย่างนี้เสื้อครอบโค้งโค้ง ขอบโค้งโค้ง
ว้าว สีเขียว
สีสวย สีสวยสีสวย งานผูกเอวงาน ตั้งอกไม่ต้องคัดตั้งอกไม่ต้องคัดเดี๋ยวค่อยคัด
นี่
ตั้งอกกองมันนี่เลยลูก โอเค ใครจะ F ลูกรีวิวนะ F เลย ลดให้500หน้าไหล นะคะ ประมาณนี้เลยตัวนี้ King TSS นะ King TSS นะลูกค้านะ หนูโชว์เลยลูก นะคะโชว์หน้ากล้องเลย
เสื้อสีเขียว
<laughs> feel ไหมพรมอ่ะมีหลายแบบมาก จะได้เปิดเป็นตัวไหมพรมหนาไหมลูกค้า
อันนี้
มีใครที่ยังแบบเล่นหรือแบบว่าฉีกตอนนี้เขาขายไหมพรมบางกันแต่ว่าฉันขายไหมพรมแบบหนาแฟชั่นสเวตเตอร์อย่างเงี้ยขายดีไหม มีนะ902ตอนนี้ยังไหลออกเรื่อยๆเป็นงานที่ไม่ได้ไลฟ์เลยแต่ไหลออกเรื่อยๆไหมพรมหนาบางคล้ากัน
ใช่ใช่
902A แล้วก็ บอนไซ A57-2 ลูกค้า2ตัว
Y2K Y2K
เป็นคนแรงอย่างเงี้ย
สงกรานต์นี้
สวย สี
แล้วพลอยสงกรานต์
สวย สงกรานต์ summer รอเลยจ้ะ
ใช่
ปีนี้ต้องเอาธีมอะไรจัดงานธีมอะไร
ยังคิดไม่ออก
<laughs> ยังคิดไม่ออกยังคิดไม่ออก
เดี๋ยวไม่พ้นธีมเดิมอีก
เดี๋ยวไม่พ้นธีมเดิมธีมอะไร <laughs> อุ้ยน่ารักสีพอเทน่ารัก
เจ้าสาวทรงท้อง ซ้อมมา3 ปีแล้ว ค่ะ
สี feeling งานเกาหลีเลยไหมพรม TSS จ้ะ ไหมพรม TSS นะคะลูกค้า90 กิโล 4,900 บาท 4,900 บาทนะคะลูกค้าขาเดี๋ยวค่อยเก็บนะหนุ่มเดี๋ยวค่อยเก็บแป๊บนึงตัวนี้เดี๋ยวพี่ขอคัดก่อน เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะที่รัก นะคะแขนสั้นแขนกุดแขนยาวสี่แบบประมาณแขนประมาณ 4-5 ส่วนกึ่งกึ่งยาวจะยาวไม่ยาวจะสั่นก็ไม่สั่นเนี่ยเดี๋ยวประมาณเนี้ยลูกค้า
สงสัยยาว
มันจะมีติดไปด้วยนะ 4,900 บาท King TSS นะคะเดี๋ยวว่างๆหาเกาหลีมาเปิดให้ดูด้วย
ได้
เผื่อแบบตัดสินใจไม่ถูกเกาหลีดีไหมอะเกาหลีเป็นยังไง
ว้าว
TSS เป็นไงอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเปิดให้ดูคู่กันเลย นะคะขายรอเล่นๆรอแบบกรุบๆแม่เอาไปเติมของรอ 55L ก็ได้ นะคะสวยคัดสวยๆได้เหมือนกันเลยนะคะเดี๋ยวมีเปิดตัวไหนต่อเสื้อยืดไหมเบสิพี่สาว มีเสื้อยืดมีเดรส
แย่
mini dress เนาะตัว mini dress อุ้ยของซาร่า มีเสื้อยืดมี mini dress มีไหมพรมแขนยาว ไหมพรมหนาก็มีนะไหมพรมหนาแฟชั่น แล้วก็เป็นพวกเสื้อ LCB อยากดูตัวไหน อยากดูตัวไหนดีจ๊ะ อยากดูเป็นตัวไหนดี อยากดูเดทก่อนอยากดู เสื้อยืดก่อน <laughs> เอาอีกแล้ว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 
หนูมัน
แอดพิงยังหงายท้องอีกแล้วคนคนนี้
ใส่กระโปรงด้วย
พี่หนูจะเล่าความตลกให้ฟังว่าไปอาบน้ำในออนเซ็นนะแอดพิงก็ไปลื่นหงายเติ่งอยู่ที่นู่น คนเนี้ยตำนานเก้าอี้พลิกก็ไม่รู้เป็นอะไรกับเก้าอี้ แอดพิงนี่แหละคนหน้ากล้องเนี่ยลูกค้า เป็นตำนานเลยตำนานตัวพลิก ตำนานตัวพลิกเก้าอี้ไม่รัก เก้าอี้ชอบไม่รัก นะชอบหงายท้องกับเก้าอี้ลูกค้าเดี๋ยวจะไปต่อ
ค่ะ
ตัวถัดไปนะพลอยขอเปิด